สวัสดีครับ พบกับอาจารย์พิไพอีกครั้งครับ ถ้าเรามีไฟล์เอกสารตรงนี้นะครับ ที่เป็นเอกสารที่เราเขียนขึ้นมาหรือเราปริ้นออกมาครับ แต่อาจารย์บอกว่าให้เราส่งไฟล์เอกสารตรงนี้เป็นไฟล์ pdf ครับ เราจะทำยังไงล่ะครับ วิธีการง่ายๆเลยครับ ตามอาจารย์พิไพมาดูครับ ใช้อะไรบ้าง สิ่งที่อาจารย์พิไพเข้ามาคือไปที่ Google ครับ แล้วไปที่ Google Drive นะครับ เราต้องติดตั้งโปรแกรม Google Drive ลงมาก่อนนะครับ คลิกเข้าไปที่ Google Drive ครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำแบบแรกเลยคือ เราคลิกที่เพิ่มครับ แล้วสร้างโฟลเดอร์ครับ อาจารย์พิไพจะสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า ส่งงานครู แค่นี้ครับ แล้วก็คลิกสร้างครับ เมื่อได้ไฟล์ที่เราส่งงานครูเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปที่ไฟล์ส่งงานครูที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ครับ เราเลื่อนไปหาดูก่อนนะครับ มันอยู่ตรงไหนเอ่ย ไฟล์ส่งงานครูนะครับ ส่งงานสอเสือนะครับ ปืดปืดปืดไปที่สอเสือ สอเสือครับ ส่งงานครู ส่งงานครูตรงนี้ครับ เมื่อเราคลิกที่โฟลเดอร์ส่งงานครูเรียบร้อยนะครับ เราคลิกเครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่งครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วเลือกคำว่าสแกนครับ คลิกเข้าไปที่สแกนครับ โอเค แล้วคราวนี้เรามาถ่ายไฟล์เอกสารกันครับ ถ่ายยังไงให้มันตรงไม่เป็นไรครับ ถ่ายอย่างนี้เลย คลิกถ่ายครับ คลิก เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกตกลงครับ จากนั้นครับ เมื่อเราได้ไฟล์เอกสารมาแล้วเห็นไหมครับ จะได้ไฟล์เอกสารแบบนี้เลยนะครับ โปรแกรมสแกนให้เป็นไฟล์ที่เป็นขาวดำเรียบร้อยครับ จากนั้นครับให้เราคลิกเครื่องหมายเพิ่มตรงนี้ครับ คลิกเข้าไป และทำการถ่ายเพิ่มครับ ตรงนี้นะครับ ถ่ายเพิ่ม ตึ๊บ ตกลงครับ นี่ครับเราได้ไฟล์ขึ้นมาแล้วสังเกตนะครับ เรามีด้วยกัน 2 ไฟล์ ด้านบนครับจะเขียนว่าสแกน 22 21 08 23-135 นะครับ นี่คือไฟล์มันตั้งให้อัตโนมัตินะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ คลิกไปตรงนี้ครับ แล้วทำการแก้ไขชื่อไฟล์ ถ้าเราไม่แก้ไขเราก็ส่งตามนี้เลยครับ ตอบตกลงนะครับ แล้วก็คลิกบันทึกครับปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ได้ไฟล์ pdf นะครับ ที่มีการรวมเอกสาร 2 ไฟล์เข้าด้วยกันครับ เป็น 2 หน้ากระดาษง่ายๆนะครับ กับการใช้โปรแกรม Google นะครับ Google Drive และทำการสแกนผ่าน Google Drive เซฟเป็น pdf ไฟล์ง่ายๆ กับอาจารย์พิไพครับ ติดตามในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ